เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็น Toyota อัลติส นะครับ รถ สุดถูกครับรูปทรงสวยงามแต่ตัวสีอาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างนะครับตัวสีมีริ้วรอยบ้าง เอาไปขับใช้งานครับกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย แม็กสวยๆครับยางยังดอกดีใช้กันอีกยาวครับมีสเกิร์ตล่างให้รอบคันเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดี เจ้าของบอกรับประกันเครื่องเกียร์ครับแห้งเดิมแน่นอนขับใช้งานได้ปกติ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลพร้อมเอาไปใช้ต่อได้เลย ภายในยังสวยครับตัดลายไม้ด้วยเบาะหนังสีครีมฟูๆไม่ขาดไม่ยุบไม่แฟบ มีติแค่สีไม่ค่อยสวยนั่นเองอาจจะเอาไปเก็บสีนิดหน่อยก็สวยกิ๊บนะครับเกียร์ออโต้ด้วยครับกระจกไฟฟ้า ห้องเครื่องห้องโดยสารตัวเครื่องเดิมๆระบบเบรก ABS นะครับคันนี้เบรก ABS เจ้าของบอกรับประกันนะครับเครื่องแห้ง เล่มทะเบียนพร้อมนะครับเล่มทะเบียนพร้อมโอน สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ นัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจ้าของได้เลย ราคา 38,000 บาทนะครับราคามอไซค์ครับกันแดดกันฝนสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ